ครับนี่แหละคือฝีมือของลูกหลานนะครับ นะของพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดชุมแสง คล้ายวันเกิดเจ้าพ่อแม่ชุมแสงของเรานะครับ ครับโดยเฉพาะงู3ตัวนี้ไม่เคยอยู่ชุมแสงสักคนเลยนะบางคนเรียนมั่งบางคนไปทำมาหารับประทานที่อื่นมั่งนะครับมีงานมีอะไรก็มาช่วยบ้านเกิดเรา คนจุดพระคนจุดพลุพระบัวนะ ให้มารับพลุได้แล้ว ครับ ขณะนี้เราจะแปรขบวนเป็นในรูป4แถวนะครับนะ เป็นในรูป อย่าลืมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะ ทำบุญตักบาตรในบริเวณศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ชั่วคราวนะครับในวันพรุ่งนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับมาทำบุญเพื่อ ฉลองวันคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเราบริเวณหน้าศาลชั่วคราวตลาดไทยชุมแสงเรานะครับ นะที่ไม่ใช่เหมือนคนอื่นนะครับเอ็งกอชุมแสงไม่เล่นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับประชาชนทุกคนจะต้องตื่นตระหนก กับไอ้ผู้ที่บ้าไม่กลัวประทัด ได้เข้ามาทำการแสดงด้วยนะครับ หน้าไปยังไงดูด้วยครับดูแถวด้วยคนเล่น แต่เป็นอะไรที่แปลกนะครับเอกอชุมแสงเหือไม่ออกเสียงไม่ค่อยมี โอ้ย ปี 2555 นะครับ การแสดงให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับในงานเช้า ยังไม่หมดนะครับ หลังจากการแสดงเอ็งกอแล้วจะมีการแสดง ยังไงก็ขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับขอให้ ลำลง หนทางแสดงนิดนึงนะครับเพราะอุปกรณ์ในการแสดงมีทั้งกระบองโอ้เยอะแยะ นะครับ มีทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างแหละ นะครับ พอแล้วพอ เดี๋ยวจัดสององค์ทีหลัง นะครับกระโดดมา สวนกันทางด้านกลางนะครับ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้คณะเอ็งกอได้รับทราบนะครับวันที่8 5 โมงเช้า ครับ สำหรับนักแสดงทุกคนนะครับนั่นคือลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวท่าชุมแสงของเรานะครับ กว่าจะแสดงถึงขั้นนี้ได้นะครับต้องมีการฝึกฝนกันมาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคุณหนูคุณน้องนะครับ ดูได้แต่อย่านำเป็นเยี่ยงอย่าง เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลห้ามลอกเลียนแบบอาจเกิดอันตรายได้ ไอ้รูปหล่อไหนๆก็ไหนๆแล้วที่สุดท้ายแล้วน่ามาตัวใหญ่ก็ใส่มาเยอะๆหน่อยนะไอ้ชุดลายๆพี่แผดทางโโอ้ยเสือเสืออย่าไปว่าเขาคก นี่แน่เจ้าเสือเฮ้ยเอ้ย ตบโดนตบกูไปได้ไงโอ้โหเหม็นจังเลย ไอ้นินจาเองเสร็จแน่แล้วให้วันนี้ ก็ไม่น่าพากหนังเลยผมเนี่ย ฮะ ข้างหน้านะครับผู้ชมด้านหน้าจะไม่เห็นนะครับการแสดงชุดนี้นะครับนินจาปะทะพระบู ชัว โอ้ยเจ็บดีมากไอ้ตัวใหญ่อะ ใครยังไม่ได้ตรวจรับงานเดี๋ยวยุ่ง เอ้ย วับเข้าแล้ว นี่แบบเหมือนมวยคู่มาเย็นเลยสอบก็หน้าขาอย่างเดียวเลยเจ๊งเสียงของคน จัดหนัก ปักปัก ใส่เต็มที่ไปหน่อย เฮียอังบอกเดี๋ยวให้200หนักเลยเสียงเสือบอกแย่หมดเลยปากตูมมาเลย นินจา ปรึกษากันเราจะเอาเข้ามาจากไงดีนะอย่ากันนะ ดู เฮ้ย ไอ้นั่นกับมดไอ้เจ้าตัวเพื่อนหนักไปแล้ว มึงเอากูจริงเปล่ามึงเอากูจริงกูดีนะมึงเอากูจริงนะ อย่างไรก็ต้องอยู่พี่นั่นอยู่ ต่อไปนะ วันนี้อย่าลืมแมนยูปะทะเชลซี นะครับ มาดูกันได้นะครับที่ลานเบียร์ ค่าสปอนเซอร์โง่เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อโดยเฉพาะไอ้ป้ออะไรนะครับ ตรงนี้เป็นการแสดงจริงๆเอ้ยมันยาวจริงด้วยนั่น ตบให้ดมหน่อย ต่อไปก็จะเก่งเหมือนชุดผู้ใหญ่เมื่อสักครู่นะครับชุดนินจานะครับตรงนี้นะเราเริ่มหัดกันไปเด็กน้อยนะครับ ชุดนี้เพิ่งมาในชุดนี้นะครับ คิดว่าในการแสดงงานประจำปีคงจะดีกว่านี้อีกเยอะทีเดียวนะครับ รูปรอนะตัวตายไม่ว่าชีวิตที่อยู่เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยังไงวะนะ เรือมันไม่ออกหรือไง มันเหนื่อยนะ เออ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  เออ นี่ไอ้หายคนวาดหน้านางวาดหน้าไม่ดูนะ น่ะถ่ายกันได้กันสิถ่ายกัน อย่างมากเดี๋ยวเลข169มา ดีนะจะเป็นม้าสีขาว ถ้าสีปูนแห้งยุ่นใจหาตรงเนี้ย นะครับ นี่คือลูกหลานนะครับชาวตลาดชุมแสงของเรานะครับกำลังหัดฝึกฝนนะครับเล่น หรือการแสดงนะครับโชวีหรือพระบูนะครับ มันเหวี่ยงจนหมาบอก เดินดูนะครับถนนคนเดินนะครับริมเขื่อน ป้องกันน้ำท่วมของเรานะครับ อุดหนุนสินค้าชาวตลาดชุมแสงของเรา สำหรับ แฟนฟุตบอลนะครับคืนนี้พลาดเสียไม่ได้แมนยูปะทะเชลซีนะครับเรามี ไอ้มัดที่เมาไว้ หมัดเมานี่มันแน่นอนด้วยรับอย่างเดียวเว้ย ปั๊บ นะครับสำหรับการแสดงโชวีหรือพะบู๊นะครับ เพิ่งจะเริ่มหรือฟื้นกันมาเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว